ไหม
สวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมประชุมในระบบซูมทุกท่านนะครับ วันนี้ ได้กราบเรียนเชิญ ที่ร่วมประชุมซูมในครั้งนี้ ซึ่งประกอบด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัด ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง ท่านศึกษาธิการจังหวัด และท่านผู้อำนวยการกศนจังหวัดทุกท่านนะครับ การประชุมในวันนี้เป็นการซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดของลูกเสือแห่งชาตินะครับ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีกำหนดการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นการซักซ้อมความเข้าใจ เพื่อให้เกิดความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมซูมในครั้งนี้ ประกอบด้วยท่านเลขาธิการ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติคือท่านดรสุทินแก้วพนานะครับซึ่งเป็นประธานในการประชุมในวันนี้ และประกอบด้วยประธานกอง ทั้งสี่กองครับ
สวัสดีครับ ผมวีรกุลอรัญญนาคครับ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานกองพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามครับ
มันต้องเล่นที่ทีวีเปล่ากอ
สวัสดีค่ะดิฉันอัชราสารกระจายค่ะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานกองบริการและประสานงาน
สวัสดีครับ ผมอมร พิมพ์ศรีครับ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นประธานกองกิจกรรมและสื่อสารในการจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมครับ
และสวัสดีครับ ผมคงศักดิ์จิรนรักษ์นะครับในฐานะเป็น ประธานกองพิธีการในครั้งนี้นะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงในเบื้องต้นกราบเรียนเชิญท่าน สุทินแก้วพนานะครับในฐานะเป็นประธานในการประชุมในวันนี้ได้ชี้แจง เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับท่านครับ
ทำไมเร่งเสียงไม่ได้ไม่รู้
แสดงว่าทาง
เรียนเรียน
ปกติ
ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าสำนักงาน ลูกเสือจังหวัด ที่เคารพทุกท่านครับ ครับสำหรับการการประชุม วันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม
อันนี้มันนปสรุ่นเดียวผมนี่หว่า
ค่ะถูกใช่
นะครับ เป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจัดงาน วันคล้ายวันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือต้องการที่จะ ชี้แจงทำความเข้าใจ
Recording in progress.
นะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับ ทาง สำนักงาน สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีหนังสือ เมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชร กิติยา
หาย
ไม่ไม่ท่านเลขาปิดอยู่ครับ
ไม่ปิด ไม่
ไม่ท่านเลขาปิดอยู่นะครับท่าน
ทรงพระราชทาน ธงลูกเสือจังหวัดนะครับ ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด กับทรงเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในวันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ นอกจากนั้น ยังได้ทรงพระราชทาน พระอนุญาตให้ผู้บัญชาลูกเสือและเนตรนารีนะครับ จำนวนหกคนเข้าเฝ้าเพื่อรับประทานเหรียญลูกเสือสรรเสริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รวมแล้วจำนวนหกคน ซึ่งใน การจัดงานวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะครับ ทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้มีการเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับรวมถึงหัวหน้าหน่วยงาน ทางการศึกษาก็คือท่านผู้ในการ สำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษาเขตหนึ่งนะครับ ท่านศึกษาธิการจังหวัด นะครับแล้วก็ท่านผู้ในการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนะครับ ก็มาร่วมพิธีด้วย นะครับรวมถึง ได้มีการเชิญ หน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ทุกจังหวัดนะครับจังหวัดละหนึ่งหน่วยเนี่ย นะครับประมาณ ยี่สิบนายเข้าเข้ามาร่วม กิจกรรม นะครับ งานชุมนุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงวันที่สองกรกฎาคมนะครับ เพื่อให้การ เตรียมความพร้อมในส่วนของ บุคลากรที่จะเข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือในครั้งนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจึงจึงได้มีจัด ประชุมเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับ ในส่วนของ ผู้ที่เข้าร่วมประชุม ผู้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือในวันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็คิดว่าอาจจะมีประเด็นที่หลายๆจังหวัดนะครับที่จะต้องเตรียมการในการจัดงานในพื้นที่ก็คือการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันที่หนึ่งแต่ละจังหวัดนี่ซึ่ง ทางสสชเองก็ได้จัดสรรงบประมาณเข้ามาสนับสนุนให้จังหวัด ได้มีการจัดงาน เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็อาจจะมีประเด็นที่ท่านอาจจะ ซักถามหรือซักซ้อมความเข้าใจในการที่จะปฏิบัติดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับในการประชุมวันนี้ครับผมครับ ขอเชิญที่
เกิน เกินก็เตะออก
ทางสสชได้มีการดำเนินการต่อเลยครับผมเชิญครับ
เกิน เข้าได้ร้อยคน
ครับท่านเลขาครับ
เกินแล้วทั้งประเทศ
สำหรับ
ต้องต้องเท่าไหร่ทั้งประเทศ
กิจกรรมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ว่าทั้งประเทศก็สี่ห้าร้อยคน
ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับที่จะต้อง
ก็
ได้มีรายละเอียดได้แจ้งให้ท่านผู้เกี่ยวข้องได้ทราบดังนี้เลยนะครับ
เข้า โอ้ได้ มาก
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาตเรียนเชิญ
ถ้าเราเข้าก็เตะออกเลย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ถ้ามีคนเข้าเตะเราออก
นะครับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่
เข้าก่อนหน้ารับได้
การศึกษาเขตหนึ่งท่านศึกษาธิการจังหวัด และก็ท่านผอ.กศน.จังหวัดนะครับ ร่วมรายงานตัว ที่หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธ
โอ้โห
ในเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที นะครับทุกท่านเลยนะครับ ณที่หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธแห่งนี้
เก้า
หลังจากนั้นแล้ว ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จะมีการซักซ้อมพิธีการ พระราชทานธงลูกเสือณที่หอประชุมแห่งนี้ก่อนนะครับโดยได้ให้เรียนเชิญท่านอาจารย์อมรเป็นผู้ดำเนินการ ซักซ้อมเป็นคร่าวๆสักเล็กน้อยเลยเรียนเชิญครับท่านอมร
ครับขอบพระคุณครับ กราบเรียนท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน
พี่เกือบไม่ทันสรุปว่ารายงานตัวกี่โมงนะ
บุคลากรทางการศึกษา
เก้าเก้าโมงเก้า
ที่จะมาร่วมพิธีในการ
เก้าโมงใช่ไหม
สามเก้าโมงสามสิบใช่
รับพระราชทานธงลูกเสือประจำจังหวัดที่เคารพครับ
เก้าโมง
แต่ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้น จะมีการนัดหมายซักซ้อม เรื่องของการรับธงลูกเสือประจำจังหวัด
ซ้อมเลย
นะครับที่หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธ
วันที่หนึ่งใช่ไหม
ซึ่งรายละเอียดของการ ปฏิบัติในการรับพระราชทานธงลูกเสือประจำจังหวัดนั้น
สามสิบสามสิบยกเลิกไปแล้ว ไป
ที่หนึ่ง
ซ้อมวันที่หนึ่งแล้ว
ได้จัดทำในเอกสารแนวปฏิบัติการรับพระราชทานธงลูกเสือ ที่อยู่ในเอกสารที่ได้แจ้งไปที่จังหวัดในวันนี้เรียบร้อยแล้ว
ลดไปกี่วันเวลา
นะครับ ในการปฏิบัตินั้น
มันจะอัดเทปอะ
ก็จะมีขั้นตอนในการรับพระราชทานธง
ดูแล้วพูดเร็ว
อืม
ซึ่ง ซึ่งจะมีคลิป วิธีการในการ
ไว้ใส่ว่าการบ้าน
เข้ารับพระราชทานเช่นเดียวกับ
รับการบ้าน
การรับพระราชทานธงไทยเฉลิมพล
ด้าน ด้านข้างสามารถลบออกได้นะ
อันนี้เป็นเป็นพิธีการในการรับ
นะไอ้ไอ้หนูด้านข้างจอมันสามารถลบออกได้นะสี่ห้าคนนะ
คลิปนี้ ได้นำเสนอส่งไปที่จังหวัดทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
ได้ละ ได้เห็นจอเต็มเต็มเออนั่นแหละ
เพื่อให้ท่าน
ปิดได้
ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้รับธงนั้น
ปิดปิดสมาชิกไปไง
ได้ ซักซ้อมทำความเข้าใจแล้วก็ดำเนินการ
เราจะได้เห็นเต็มจอ
ส่วนในพิธีการที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธนั้น เมื่อถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางฝ่ายพิธีการก็จะนัดหมาย ซักซ้อมท่านอีกวาระหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการซ้อมใหญ่ ที่สนามหน้าพระพลาที่ประทับ อันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนเพื่อให้ท่านได้โปรดได้ได้ศึกษารายละเอียดวิธีการใน เอกสารที่ส่งแนบไปพร้อมกับคลิปวิธีปฏิบัติ ครับขออนุญาตกราบเรียนเบื้องต้นแค่นี้ครับ
อ๋อมีคลิปด้วย
ครับ หลังจากที่มีการซักซ้อมที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธอยู่แล้วนะครับ ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาคณะทั้งหมดจะมาร่วมพิธีการซ้อมใหญ่ณบริเวณพระพลารับเสด็จนะครับร่วมกับคณะลูกเสือที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน วีรคุณเลยครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านพี่น้องผู้บริหารลูกเสือ
ติดดูดู
จังหวัดทุกท่านครับ
ว่า
ในการเดินสวนสนามของคณะเจ้าหน้าที่ประจำตรงนั้น หลังจากที่ท่านได้รายงานตัว
เนี่ยไม่ใช่ผู้ว่าผู้ว่านั่งอยู่ห้องนั้น
ในตอนเก้านาฬิกานะครับจนถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว
เขาเป็นนักผู้ว่า
ก็จะเป็นการซักซ้อมในเรื่องของมีการรับธงและซักซ้อมการเดินสวนสนาม นะครับ เบื้องต้น ในเวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป จะเป็นการซ้อมใหญ่ในการเดินสวนสนามของขบวนสวนสนามทั้งหมดครับ ก็ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดและคณะที่จะเข้าในพิธีการเดินสวนสนามในครั้งนี้นะครับจุดประเด็นที่สำคัญก็คือ ในการเชิญธงนั้น จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเชิญธงจังหวัดละสี่ท่าน โดยท่านที่หนึ่งครับก็คือท่านที่ ทำหน้าที่ผู้เชิญธงก็ได้แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อีกสามท่านนั้นครับ ให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้เป็นผู้ช่วยผู้เชิญธง สองคนนะครับและผู้รักษาธงอีกหนึ่งคน ทั้งสามท่านนี้มาจากท่านศึกษาธิการจังหวัด มาจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งและมาจากผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดครับ ในเรื่องของการเชิญธงนั้นเมื่อเราได้เข้าสู่ตำแหน่งอย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วก็จะมีขั้นตอนปฏิบัติที่สำคัญโดยสรุปได้ว่าเมื่อยืนอยู่ในที่ตั้งคือยืนอยู่ในจุดที่จะเริ่มดำเนินการสวนสนามนะครับเจ้าหน้าที่ประจำธงจะอยู่ในท่าพักตามระเบียบครับเมื่อผู้บังคับขบวนสวนสนามสั่งสวนสนามหน้าเดิน เจ้าหน้าที่ประจำธงทั้งสี่ท่าน จะก้าวเท้าซ้ายออกเดิน ด้วยท่าเดินปกติครับ เมื่อเดินไปตามเส้นทาง ที่ได้กำหนดไว้นะครับใกล้ถึงธงที่หนึ่งซึ่งเป็นธงสีเหลือง ผู้รักษาธงนะครับคนทางขวา จะสั่งระวังให้เจ้าหน้าที่ประจำธงทั้งสี่ท่านเปลี่ยนอิริยาบถ ด้วยท่าเดินสวนสนามนะครับหลังจากนั้นครับ เมื่อใกล้ถึงธงที่สองธงแดงประมาณสามเก้า ให้ผู้รักษาธงคนทางขวาสั่งแลขวาทำการสั่งให้ตบเท้าขวา กราบเรียนท่านครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงจุดนี้ครับ เมื่อเมื่อ ธงสีแดงนั้นจะเป็นธงที่ ใกล้องค์ประธานนะครับเป็นขอบเขตขององค์ประธานนั้น อิริยาบถนะครับที่สำคัญก็คือ ท่านผู้เชิญธงครับ ท่านยังคงถือธงปกติเดินหน้าตรงครับหน้าตรง เชิญธงปกติครับอีกสองท่านก็คือผู้ช่วย นะครับผู้เชิญธง นะครับทั้งสองท่านก็จะ แลขวา ทำวันทยหัตถ์ครับ ส่วนผู้รักษาธงซึ่งอยู่ลำดับท้ายนั้นตามตำแหน่งนั้น ท่านก็จะเดินตรงโดยไม่ต้องแลขวาและไม่ต้องทำวันทยหัตถ์นะครับ ทั้งรายละเอียดทั้งหมดนี้ ทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้ทำเป็นขั้นตอนทุกขั้นตอนได้ส่งไปให้กับทุกจังหวัดแล้วนะครับก็คงจะต้องขอความอนุเคราะห์นะครับทางท่านผู้เจ้าหน้าที่รักษาธงทั้งสี่ท่าน ได้ช่วยกรุณาดำเนินการฝึกซ้อม ตามขั้นตอนที่ได้นำเรียนท่านไปแต่อย่างไรก็ตามในวันพิธีนั้นทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติจะมีการฝึกซ้อมซักซ้อมความเข้าใจก่อนที่จะดำเนินการอีกครั้งหนึ่งกราบขอบพระคุณครับ
ครับถ้าฟังแล้วอาจจะสับสนสักเล็กน้อยนะครับ ก็อยากจะขอความกรุณาให้ท่านได้ดูคลิปที่ทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้ส่งไป นะครับพร้อมกับที่จะวันที่หนึ่งนั้น เราจะมีการซักซ้อม ความเข้าใจ หรือในวิธีการต่างๆให้ให้ให้ถูกต้องตามนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเสร็จพิธีการซ้อมใหญ่ที่ สนามแล้ว คณะทั้งสี่ท่านก็จะเดินกลับมาที่ หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ฟังไม่ดูคลิป
อ๋อจะดูคลิปใช่ไหมฮะ
ให้ดูคลิปไป
อ๋อจะดูคลิปหน่อยนะครับท่าน
ได้ไหม อันนี้เป็นคลิป พิธีพระราชทานธงธงชัยเฉลิมพล ซึ่งใน วิธีการลูกเสือนั้นก็จะ ใช้วิธีนี้ในการรับธง ประจำลูกเสือจังหวัด
สามเก้า
แต่เรียกกราบเรียนว่าเมื่อถึงนามของจังหวัด ท่านผู้ในการลูกเสือจังหวัด ก็จะเดินไปหยุดอยู่หน้า แท่นที่ประทับขององค์ประธาน หยุดในท่าตรงทำระยะหักก้าวเท้าขวาขึ้นก้าวและชิดเข่าซ้าย รับประทานธงทั้งสองมือ แล้วนาวินในท่าเคารพธงถอยหลังสามก้าว ทำกับหลังหัน แล้วเดินไปสู่ที่ตั้งที่คณะผู้เชิญธงทั้งสามท่านยืนอยู่ คณะผู้เชิญธงทั้งสามท่านทำเคารพธง เสร็จแล้วก็เดินเข้าสู่ที่ตั้งครับ
ทหารเขาเป๊ะเว้ย
ตอนตอนนี้ส่วนหนึ่งที่สำคัญ ก็คือให้จังหวัดได้ไปซ้อม พิธีการ รับพระราชทานธงเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการเดินแล้วก็ การซักซ้อมในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็ก็คงจะ เป็นช่วงของวันที่หนึ่งภาคเช้าที่เราจะมาซักซ้อมกันนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนในการการเดิน ในการเชิญธงเนี่ย นะครับก็อาจจะขอให้ทางสำนักงานลูกเสือจังหวัดเนี่ย ได้ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะจัดให้มีมีเจ้าหน้าที่เนาะ เข้าไปซักซ้อม กับ ท่านผู้ว่านะครับรวมถึงผู้ช่วยผู้เชิญธงเนี่ยนะครับในการซักซ้อมในการเดินสักสักช่วงหนึ่งก็ก็ก็น่าจะดีนะครับเพื่อเพื่อให้ท่านมีความมั่นใจแล้วก็เนื่องจากว่าเรามีเวลาในการซ้อมจริงๆในช่วงเช้าของของวันที่หนึ่งเนี่ยไม่ไม่มากนะครับนิดเดียวเองครับ
ครับผมก็เมื่อถึงวันที่หนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากจะซ้อมย่อยในห้องประชุมแล้ว ก็จะไปซ้อมใหญ่อีกครั้งหนึ่งโดยที่หน้าพระพลารับเสด็จนะครับ ซึ่งคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะถ้าเราซ้อมมันตั้งหลายครั้งก็เกิดความ เคยชินนะฮะคล่องมีทักษะกันแล้วกันนะครับ
ซ้อมไปก่อนแล้วซ้อมไม่ตรงกันไปดู
หลังจากทำพิธี
แล้วก็ถาม
ทีนี้
ซ้อม
สิ
ทีนี้
ครับ
นิดเดียวว่า
ก็คือต้องให้
ในในพิธีจริงเนี่ย
ต้องให้คนที่เทรอดูคลิปก่อน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วค่อยค่อยไปเปิดซ้อม
ตอนที่เชิญธงเนี่ยก็ก็ไม่ได้เชิญธงตลอด
เดี๋ยวฟังเขาพูดเดี๋ยว
ในในส่วนของการสวนสนามใช่ไหมครับพอถึงจุดหนึ่งเราจะมีการให้เปลี่ยน ผู้เชิญธง โดยให้ ให้ผู้ช่วยผู้เชิญธงเนี่ยเข้ามารับผิดชอบแทนใช่ไหมครับเพราะนั้น
ใช่ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะเชิญธงเฉพาะในส่วน ที่ผ่านประลัมพิธี
ต้องไปซ้อมใหญ่เลย
แล้วก็เลยไปสักช่วงหนึ่งซึ่งเราจะมีมีจุดที่จะ
อืมต้องซ้อม
เพราะว่าคน
ให้มีการสลับสับเปลี่ยน
ที่ใครเคยรับ
ผู้เชิญธงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่แน่ละ
ครับผม ตอนนั้นอยู่ตอนที่เราซ้อมกันนะครับ ว่าเราจะ ตรงจุดไหนกัน ในวันซ้อมใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่เสร็จพิธีการซ้อม ที่หน้าพระพลารับเสด็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะก็จะเดินกลับมาที่ ห้องประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ให้ พักผ่อนนะครับ แล้วก็มีการทานอาหารกลางวันเชิญท่านอัชราเลยครับที่แจ้งจุดนี้หน่อย
กับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดและคณะ ที่จะมาร่วมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ ท่านคะท่านรายงานตัว เก้านาฬิกาที่หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดปากทางเข้าของค่ายลูกเสือนะคะท่านต้องไปที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธ พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและจราจรน่ะดูแลและอำนวยความสะดวกเมื่อเข้าประตูค่ายลูกเสือวชิราวุธแล้วเนี่ยก็จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปนิดเดียวนะคะแล้วก็ตรงไปหน่อยแล้วก็จะไปถึงจุดที่เรียกว่าหอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธค่ะตรงนั้นเราจะมี ขอประทานโทษนะคะมีอาหารว่างมีเครื่องอำนวยความสะดวกของท่านไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อให้ท่านได้ ได้ผ่อนคลายอิริยาบถหลังจากที่ท่านได้นั่งรถทางไกลมาจากจังหวัดต่างๆนะคะ ก็จะเข้าสู่ พิธีในการซักซ้อมประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อซ้อมเสร็จท่านก็กลับมาที่หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธอีกค่ะตรงนั้นเราจะ มี อาหารกลางวันรับประทานซึ่งจะทำให้ ท่านได้มีเวลาในการพักผ่อนจนกว่าจะเป็นพิธีต่อไปค่ะก็ขอกราบเรียนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางสรชจะส่ง